สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาจัดห้องเรียนนะห้องเรียนออนไลน์ไว้สำหรับนักเรียนออนไลน์ในคอร์สสอนออนไลน์ของเรานะคะซึ่งก็จะทำให้ดูจริงๆเลยนะคะจากการจัดคอร์สนะคะจัดห้องเรียนนะคะสอนเขียนอีบุ๊กขายนะคะก็วันนี้นะคะมาดูกันเลยนะอย่างที่บอกคลิปที่แล้วเราเปิดห้องแล้วเนาะนะคะเปิดห้องกลุ่มปิดใน Facebook เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข้ามาที่ห้องของเรานะคะขอแชร์ก่อน เข้ามาในห้องของเรานะคะนี่เป็นห้องเรียนนะอันนี้ใช้โดยการใช้คอมพิวเตอร์เข้านะคะถ้ามือถือก็ได้เหมือนกันนะคะอัพเหมือนกับคลิปนู้นคลิปแรกที่เซตห้องแล้วอัพให้ดูแต่พอดีไฟล์มันเยอะมันใหญ่นะคะอัดในคอมก็เลยต้องใช้คอมเข้านะโอเคค่ะพอเราเข้ามาในห้องนะคะอย่างที่บอกสิ่งที่เราต้องมีนะคะนะภาพปกอะไรเรียบร้อยเนาะนะคะสารบัญนะคะอันนี้อย่าลืมเตรียมเอาไว้อย่างที่บอกนะคะเวลาที่เราทำไปหลายๆ EP แล้วมีคนเข้ามาคนใหม่คนเก่าเนี่ยค่ะเวลาที่เขามาวิวดูคลิปหรือมาเรียนอย่างเงี้ยค่ะคลิปมันจะสลับไปสลับมาซึ่งถ้าเราไม่ได้ทำสารบัญตรงนี้เอาไว้ให้นะคะก็ผู้เรียนเข้ามาทีหลังก็อาจจะหาคลิปไม่เจอนะคะวิธีการค่ะก็คือเหมือนโพสต์ Facebook ปกตินี่แหละนะคะแต่มาโพสต์ในห้องนี้นะคะ ไปตรงคำว่ารูปภาพหรือวิดีโอ นะคะไปตรงรูปภาพหรือวิดีโอโอเคพอรูปภาพหรือวิดีโอเสร็จแล้วนะคะก็เลื่อนลงมาคลิปโพสเลยนะคะจิ้มเข้าไปเพื่อที่จะหาคลิปของเรานะซึ่งคลิปต้องเตรียมเอาไว้นะคะอันนี้คือจินเตรียมเอาไว้แล้วในเครื่องนะคะEP 1เลยก่อนเลย Open ไปก่อน EP 1นะคะ EP แรก EP 1นะคะ แกะปม หัวข้อ แกะปม ปลดล็อกนะคะ วิธี แกะปมปลดล็อก ให้ออก ไป ลงมือทำนะคะนี่ EP ที่1นะคะนี่คือ EP ที่1เรียบร้อยอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็กดโพสต์ค่ะ กดโพสต์ ซึ่งความช้าความเร็วในการอัพเนี่ยค่ะมันก็คือหนึ่งขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วยสองก็คือความแบบไฟล์ใหญ่ไฟล์เล็กความยาวความสั้นของคลิปเนาะ ซึ่งถ้าให้แนะนำนะคะพยายามอย่าทำคลิปยาวเพราะคนดูก็ ดูยาวไปอ่ะแต่จินเป็นคนติดพูดเยอะ <laughs> นะคะแต่นะก็แกะไกด์ได้แนะนำได้นะคะคือสัก8นาที10นาที15นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคไหมนะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะนะคะอัพหรือยังอัพหรือยัง ยังไม่มายังไม่มาไหน refresh นิดนึงซิมาหรือยังนะคะ จะได้เห็นเลยนะคะ อันนี้คือพาเซตห้องเรียนเลย ซึ่งเราก็จะมี EP 2 EP 3 เราก็โพสต์ขึ้นมาค่ะ นะโพสต์ขึ้นมานะโพสต์มาเรื่อยๆนะ ยังไม่มาแฮะนะคะ ยังไม่อัปโหลดขึ้นมาเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพอเขาอัปโหลดขึ้นมาเราจะเห็นไฟล์คลิปที่มันโผล่ขึ้นมานะคะ เวลาโผล่ขึ้นมาคลิปที่1 EP 1 EP 2 เราก็เอามาลงตรงนี้ค่ะ คัดลอกลิงก์นะ เดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ยาวเกินไประหว่างที่รอในส่วนของตัวคลิปอัปโหลดนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ แค่นี้นะคะ วิธีการโพสต์คลิปห้องเรียนนะคะ แค่นี้นะ เดี๋ยวไปต่อคลิปที่2รอให้ไฟล์มันอัปโหลดก่อน พอดีแหละคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะ